การจากไปนะคะของหนึ่งในตำนานวงการฮอลลีวูดอย่าง Robert Redford นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญค่ะ คนดังไม่ว่าจะเป็นเรียนาโด ดิคาปิโอนะคะได้ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาว่านี่เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิง และยกย่องให้ Robert Redford เป็นคนที่ปูทางให้กับวงการภาพยนตร์ค่ะบาร์บรา สไตเซนนะคะที่เคยร่วมงานกับ Redford ในหนัง The Way We Were โพสต์ข้อความเล่าถึงช่วงเวลาเมื่อได้ร่วมงานกันยกให้เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ดีที่สุด ขณะที่ผู้กำกับคนดังเจมส์กันนะคะบอกเลยว่าเขาโตมากับหนังของ Robert Redford เป็นดาราภาพยนตร์ตัวจริงละค่ะคนนี้นะคะในส่วนของโฆษกของ Robert Redford ได้ออกแถลงการนะคะยืนยันการเสียชีวิตโดยไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตค่ะย้อนไปนะคะ Robert Redford มีผลงานมากมายตั้งแต่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะแต่ที่สำคัญค่ะเขาคือผู้ที่ก่อตั้งสถาบันและเทศกาลภาพยนตร์ Sundance นะคะเพื่อสนับสนุนนักทำหนังอิสระก็ถือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวงการหนังอินดี้ค่ะ